สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับท่าน Raiden ว่า ท่าน Raiden เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็จะมีแถมการจัดทีมตัวอย่างอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ จากคลิปก่อนนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมเขียนไว้ว่าท่าน Raiden เนี่ย Sup DPS ใครได้บ้าง แต่ว่าพอได้มีข้อมูลจาก Official หลาย ๆ อย่างมาประกอบกันแล้วเนี่ย ตำแหน่งของท่าน Raiden เนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งนี้ครับ เพราะว่า Raiden เนี่ยไม่ได้เป็นตำแหน่ง Sup DPS นะครับ แต่ว่าตำแหน่งของท่าน Raiden เนี่ยเป็นตำแหน่งใหม่ของเกมนี้ครับ นั่นก็คือ ตำแหน่ง DPS ที่ sup ให้ Sup DPS อีกทีหนึ่ง ฟังแล้วก็ดูงงใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นจริงครับ เพราะว่าตอน ulti ของ Raiden เนี่ย กินเวลาถึง 7 วินาที ช่วงเวลา ulti ของ Raiden เนี่ยจะเป็นโหมด DPS นะครับ หลังจากที่ ulti หมดแล้วเนี่ย Raiden ก็จะเป็น sup ให้ sup DPS อีกทีหนึ่ง ในที่นี้หมายถึงว่า อีก 3 ตัวที่อยู่ในทีม Raiden เนี่ยต้องเป็นตัวที่กด ulti แรงๆ และใช้เวลาน้อยๆนะครับ เพราะว่า Raiden เนี่ย skill E เนี่ยจะช่วยทำให้ ulti ของตัว sup เราเนี่ยแรงขึ้น แล้วในเกมนี้มีตัว sup หลายตัวนะครับที่ ulti แรงนะ แล้วพอตัว sup DPS ของเราเนี่ยกด skill หมดแล้วเนี่ยแล้วก็กลับมาเล่น Raiden ต่อเป็น DPS หลักนะครับ cooldown เขาก็จะวนกลับมาพอดีนะ เพราะงั้นเนี่ย Raiden เนี่ยไม่ใช่ sup DPS จากที่เคยคุยกันมาในคลิปก่อนนะครับ ความจริงเนี่ยจะเอาไป sup DPS ก็ได้นะ แต่มันรู้สึกเสียดายเวลานะ เพราะว่า cooldown ของ Raiden เนี่ยแค่ 18 วิเอง แต่ว่าการฟันเนี่ยมี 7 วิ เพราะงั้นเนี่ยช่วง downtime ของ Raiden เนี่ยมีแค่ 11 วิ 11 วิเนี่ยไม่มีเวลาให้ตัว DPS มาลงสนามครับ มันทำได้แค่เอาตัว sup DPS เนี่ยที่เป็น ulti แรงๆเนี่ยออกมาใช้ พอใช้หมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบกลับไปเล่น Raiden ต่อ ไม่งั้นเสียของครับผม เพราะว่าคนที่กดกาชา Raiden มาเนี่ยทุกคนก็อยากเห็นบูบาซอสบ่อยๆใช่ไหมครับนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะ <laughs> ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันสำคัญมาก <laughs> เพราะงั้นมันจะส่งผลกับการจัดทีมอย่างมาก มาเรามาเข้าช่วงแถมนะครับ เป็นช่วงการจัดทีมตัวอย่าง ทีมแรกเลยนะครับก็คือเป็นทีมชูท่าน Raiden เลย ท่าน Raiden จะต้องเป็น DPS ที่เป็น god ที่สุดในตี้นี้นะครับ นะตี้นี้หลักๆเลยก็คือมี Raiden มีซาระนะครับ แล้วตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นตัวธาตุลม อันนี้ชัวร์ๆแล้วว่าต้องเป็นคาสึฮะที่จะ boost damage ได้ดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีคาสึฮะจริงๆ ก็สามารถใช้ตัวธาตุลมอะไรก็ได้ที่ใส่4ลมได้นะครับ เพื่อให้ท่าน Raiden เนี่ยฟันแรงที่สุดนะครับ แล้วตัวที่4เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกแล้วครับว่าเราจะเอาตัวไหนดี ก็หลักๆเลยคือตัวที่ 4 ควรจะต้องเป็นตัวที่ heal ได้ และเป็นตัวที่ buff damage ได้นะครับ หลักๆเลยที่เราคิดได้เนี่ยก็คือจะมีเบนเน็ตนะเบนเน็ตที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเบนเน็ตเนี่ย boost attack ได้มากที่สุดในเกมนะแถมมี heal ให้ด้วยนะ แต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยก็อาจจะเป็นปู่จงนะปู่จงสามารถมีโล่ให้ได้นะ แล้วก็เจาะต้านทานธาตุ 20 เปอร์ทำให้ฟันแรงขึ้นได้อาจจะไม่แรงเท่าเบนเน็ตแต่ก็แรงขึ้นนะครับ แถมยังมี ulti ลูกชิ้นกุ้งนะครับที่แรงมากๆ แล้วยังมี skill E ของ Raiden เนี่ยที่ทำให้ลูกชิ้นกุ้งแรงขึ้นอีกนะ ก็น่าจะเหมาะนะเนี่ย หรือจะมีอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเหมาะเหมือนกันก็คืออาจจะเป็นจีนนะครับ จีนเนี่ย burst ulti แรงนะ ulti แรงมากนะครับ แล้วแถม heal ให้ด้วยแล้ว heal แบบล้างสถานะแล้ว heal ปุ๊บเดียวเลือดเต็มทั้งตี้นะผมว่าจีนก็น่าจะเหมาะนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมก็คิดไม่ออกแล้ว ก็อาจจะเป็นตัวที่ ulti แรงๆก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้า ulti ที่แรงและ heal ได้เนี่ยผมก็คิดได้แค่ 3 ตัวนี้แหละครับ เพราะถ้าไม่มี heal เนี่ยตีนี้มันจะเล่นลำบากครับ มันเล่นได้แหละนะ แต่มันเล่นลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตีนี้เนี่ยเป็นการชูโลให้ Raiden เก่งนะครับ ส่วนทีมตัวอย่างที่ Raiden จะไปเป็น Sup DPS ได้เนี่ย เท่าที่คิดได้นะ มีอยู่แค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือทีมยูล่า เพราะว่ายูล่าเนี่ยต้องการตัวไฟฟ้า 1 ตัวในทีมอยู่แล้ว เพื่อทำ superconduct ทำให้ลดเกราะกายภาพ 50%นะครับ แต่ว่าตัวทั่วไปที่เป็นไฟฟ้าทั่วไปตอนนี้เนี่ยไม่ได้เสริม damage ให้ยูล่าแรงขึ้นเลย ตอนเนี้ยกลายเป็นว่า Raiden เนี่ยมาทำให้กด skill E แล้วเนี่ย ulti ของยูล่าเนี่ยแรงขึ้นอีก ปกติยูล่าก็ ulti หลักล้านกันอยู่แล้วนะ พอมาเพิ่มให้แรงขึ้นอีกเนี่ยโอ้โหผมว่าแรงน่าดูเลย ส่วนอีก 2 ตัวที่เราจะเอาเข้าทีมด้วยเนี่ย ก็อาจจะเป็นซาระนะครับ แล้วก็ตัวน้ำแข็งอีกหนึ่งตัว ถ้าทีมนี้เนี่ยมันจะขาด heal ไปตัวหนึ่งก็คงต้องเป็นเดียวน่านะครับ ที่มาทำให้เรามีเกราะมี heal แล้วก็เพิ่มพลังงานธาตุให้ยูล่าได้นะครับ หรือจะเป็นอีกทีมหนึ่งก็อาจจะเป็นโรซาเลียแล้วก็เป็นเน็ตโรซาเลียก็ทำให้คิมากขึ้นยูล่าจะได้ไม่ ulti ไม่ติดคินะครับ แล้วก็เบนเน็ตใช้งานง่ายกว่าซาระนะครับ แถมมี heal ให้ด้วยนะ ก็กลายเป็นว่ามีให้เลือก 2 ทีมนี้นะครับ ที่ทำให้ยูล่าเก่งขึ้น ผมก็จะยกตัวอย่างแค่ 2 ทีมนี้นะครับ ก็คือเป็นทีมที่เน้นให้ไรเดนเก่งไปเลยคือทีมแรกนะครับ ส่วนทีมที่ 2 คือไรเดนจะไป sup ใครได้บ้าง หลักๆก็คือ sup ยูล่าเนี่ยดีสุด เพราะว่าถ้าจะเอาไป sup ตัว DPS ตัวอื่นเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อย work เพราะว่าธาตุไฟฟ้าเนี่ยมันผสมกับอะไรก็ห่วยนะครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม overload ก็ไม่ได้แรงมาก แถมทำให้มอนกระเด็นด้วยนะครับ หรือชาร์จไฟฟ้าก็ไม่แรงนะครับ จะหวังให้มอนกระตุก มอนเดี๋ยวนี้ก็ไม่กระตุกนะครับ แต่ละตัวซามูไรแต่ละตัวนี่ยืนแข็งกันหมดเลย ผมก็เลยมองว่า Raiden เนี่ยจะเอาไปเล่นกับตัวที่เป็น Sup DPS ที่ ulti แรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมคนเดียวนะครับ ก็อาจจะผิดอาจจะถูกบ้างนะอย่าเชื่อผมเยอะนะ ผมก็มโนไปเรื่อยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ